สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิรินะคะ พาเพื่อนๆมาส่อง ข้างบ้านนะ กล้วยนะคะ กล้วย กล้วยหวี เครือโตๆนะคะ นี่ความอุดมสมบูรณ์ของสวนอินทรีย์นั่นเพื่อนนะ จะมีให้กินอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้ก็หนึ่งเครือ อีกหนึ่งเครือ นะ ไล่ๆกันเลย สวัสดียามเช้าๆกับเพื่อนๆนะคะ ก็พามา เลาะสวนอยู่ ข้างบ้านเนาะพามาเลาะสวนข้างบ้าน พอดีว่าก็ได้ตัดกล้วยนะ ตัดกล้วยลงมาแล้วค่ะ กล้วย10 เครือ10หวีนี่ตัดลงมาละ แต่ว่าก็ยังเก็บ ต้นเอาไว้เนี่ย เอาไว้ทำปุ๋ยนะคะนี่ ต้นใหญ่มากนะเพื่อนนี่เก็บไว้ทำปุ๋ยช่วงนี้หน้าแล้งเนาะ ก็ยังไม่ได้เอาต้นออกมานะ เก็บต้นเอาไว้เพราะว่าในต้นกล้วยเนี่ย พอเราตัดออกมาต้นกล้วยเนี่ยมันจะมีน้ำนั่นเพื่อนจะมีน้ำนะความอุ้มอุดมสมบูรณ์อุ้มน้ำนะ ของต้นกล้วยเนี่ย จะโดยเฉพาะที่เป็น ต้นกล้วยน้ำว้าเนี่ย น้ำเยอะมากนะในต้นกล้วยเนี่ยน้ำเยอะ เวลาหน้าแล้งเนี่ยเราใช้ ต้นกล้วยนะใช้ต้นกล้วยเนี่ยเวลาปลูกพืชนะปลูกพืชหรือ ปลูก ผักในหน้าแล้งเนี่ยเราใช้น้ำจากต้นกล้วยเลี้ยงดู ต้นพันธุ์พืชนะจะดีมากนะคะเพื่อนๆเวลา ขุดหลุมเนาะขุดหลุมจะลงปลูกพืชปลูกต้นไม้อะไรแล้วแต่เอาต้นกล้วยเนี่ยรองพื้นเอาต้นกล้วยรองพื้นขุดหลุมแล้วก็เอาต้นกล้วยลงไปก่อนนะ อันนี้ก็ไปดูจากช่อง เพื่อนสวนเกษตรอินทรีย์มาเหมือนกัน ก็พาเพื่อนมาดูเนาะ พาเพื่อนมาดูว่าจะ มาแชร์นะเอามาแชร์พอดีได้ความรู้จากช่อง ของพี่เขาที่ทำเกษตรนะ ทำเกษตรจริงๆเลยนะเพื่อนเกษตรจริงๆเลยนะคะเพราะว่า เขาทำไร่สวนหลายๆอย่างนะหลายๆอย่างแล้วก็ การใช้ประโยชน์จากต้นกล้วยนี้เขาใช้เยอะมากนะเพื่อนใช้เยอะมากคือ หนึ่งการใช้น้ำนะปลูกพืชหน้าแล้งการใช้น้ำจากต้นกล้วยนะเพื่อนำมาเลี้ยงดูต้นพันธุ์พืชที่เขา จะปลูกในช่วงฤดูแล้งเพื่อรอฝนนะเพื่อนก็ใช้น้ำจากต้นกล้วยนะใช้น้ำจากต้นกล้วย เอาไป รองก้นหลุมนะก้นหลุมที่จะปลูกนะหรือเราจะปลูกกล้วยเองปลูกกล้วยเองก็ใช้น้ำเลี้ยงจากต้นกล้วยนี่แหละนะก็ไปรองหลุมนะขุดหลุมปลูกใช่ไหมคะก็รองก้นหลุมเพื่อให้น้ำจากหยวกกล้วยเนี่ยมาเลี้ยงต้นพันธุ์พืชต่อไปนะคะเพื่อนเอานี้ ทำไมวันนี้พี่ศิริตัดกล้วยแล้วถึงยังไม่เอาต้นกล้วยลงนะ ก็ไปได้ความรู้มาก็เลยคิดว่ายังต้องเก็บต้นกล้วยเอาไว้นะเพื่อที่เราจะ ใช้น้ำจากภายในของหยวกกล้วยต้นกล้วยที่เราได้ตัดต้นแล้วเนี่ยนะคะ เอามาเลี้ยงดูนะเอามาเลี้ยงดู หน่อลูกนะคะเนี่ยคือหน่อลูกอย่างนี้นะหน่อลูก นี่ก็หน่อลูกนะ เอามาเลี้ยงดูในช่วงหน้าแล้งนะเพื่อนในช่วงหน้าแล้งเพื่อที่จะทำให้หน่อลูกเนี่ยเกิดความอุดมสมบูรณ์ในช่วงระยะเวลาที่เรารอฝนนะรอฝนเพราะมันเป็นช่วงหน้าแล้งใช่ไหมคะเราก็ได้ประหยัดน้ำไปได้ส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนใช้น้ำที่อยู่ในหยวกกล้วยต้นกล้วยแม่ต้นเดิมที่เราตัดไปแล้วนะคะก็นำมาหล่อเลี้ยงนะนำมาหล่อเลี้ยงหน่อลูกหรือถ้า เพื่อนๆจะตัดลงมาแต่เราก็ต้องเหลือต้นตอเอาไว้ให้เป็นน้ำเลี้ยงนะให้เป็นน้ำเลี้ยงหน่อลูกนะเพื่อนก็ไม่ต้องตัดหมดนะคะยังไม่ต้องตัดหมด เนี่ยก็เก็บเอาไว้แบบนี้ก็เดี๋ยวพี่ศิริก็จะเอาลงนะ จะลงแต่ว่าเอาลงแค่ครึ่งเดียว เอาลงแค่ครึ่งเดียว เนี่ยก็จะเอาลงประมาณนี้เนาะ อันนี้จากเง่ามันนั้นเพื่อนเนี่ยเง่ามัน ขึ้นมา ก็น่าจะประมาณเมตรครึ่งนะ ออก แล้วก็เหลือต้นเอาไว้นะเหลือต้นเอาไว้เพื่อให้เขาได้เลี้ยงดู เพื่อให้เขาได้นำน้ำมาเลี้ยงดู หน่อลูกต่อไปนะเพื่อนๆอันนี้คือหนึ่งต้นเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูอีกมีอีกต้นหนึ่งที่พี่ศิริก็ทำอย่างนี้นะทำไว้เพื่อให้เขาเลี้ยงหน่อลูก นี่นะคะเพื่อน ก็พาเพื่อนมาแชร์นะอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เราเก็บ ต้นกล้วยนะ คือเก็บตัดแล้วใช่ไหมอันนี้นะต้นนี้ นี่ต้นนี้ เนี่ย เราตัดแล้วเนี่ย ตัดแล้วนะคะ ตัดแล้วก็ นี่ เก็บ นะ เก็บเอาเง่าไว้เพราะว่าอันนี้มันจะอันนี้ก็ต้นนี้ก็เป็นลูกแล้วเนี่ยเป็นลูกแล้ว แล้วเขาจะมีหน่อลูก เนี่ยจะมีหน่อลูกอันนี้สวยๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยงามไหม หน่อนี้สวย เนี่ย เราก็จะใช้น้ำจากเง่า เก่าเง่าเดิมนะเง่าแม่เนี่ยต้นแม่เนี่ยเอามาเลี้ยงดูนะมาเลี้ยงดูพวกเขา ให้ต้นได้อุดมสมบูรณ์นะให้ต้นเนี่ยหน่อลูกก็จะอุดมสมบูรณ์ แต่พอหน่อลูกแข็งแรงแล้วใช่ไหมเราก็ตัด ต้นแม่เนี่ย เอาไปทำปุ๋ยได้อีก ไปทำปุ๋ยได้อีกเป็นปุ๋ย สูตรไนโตรเจนนะได้ ธาตุโพแทสเซียม ไนโตรเจนอย่างดีนะคะจากต้นกล้วยเนี่ยคุณประโยชน์ครบทุกอย่างเลยนะคะเพื่อน นะนี่ ก็พาเพื่อนมาแชร์นะความรู้พอดีพี่ศิริไปได้ความรู้มาก็เอามาแชร์บอกเพื่อนๆนะคะเอามาแชร์บอกเพื่อนซึ่งหน้าแล้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เรา เกษตรอินทรีย์เนี่ยเนาะ ต้องประสบผลภัยแล้งแต่ปีนี้คงไม่ค่อยแล้งนะเพื่อนๆเพราะว่ามีฝนตกอยู่เรื่อยๆนะคะ งามมากเลยเนาะกล้วยหน่อเนี่ย นะ สวยงาม สวยงามอันนี้ก็เดี๋ยวจะ แยกไปปลูกนะ แยกไปปลูก แต่คิดว่าอันนี้เป็นพันธุ์ของ กล้วยเป็นพันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์ของ กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องเพื่อนๆมะลิอ่อง มะลิอ่องมันจะกินอร่อยเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูผลที่มันสุกแล้วนะ ผลพันธุ์ที่สุกแล้วนะลูกมันอะที่ว่าพี่ศิริตัดลงมานะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดู ว่าเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีพาเพื่อนไปดูนะกล้วยพันธุ์มะลิอ่อง ลูกมันจะสวยผิวจะสวยรสชาติก็อร่อยนะกล้วยที่บ้านพี่ศิริกินอร่อย กินอร่อยเพราะว่ามันเป็นพันธุ์โบราณนะมะลิอ่องเนี่ยเป็นพันธุ์ดั้งเดิมโบราณมากซึ่งตอนแรกก็พี่ศิริก็ไม่รู้นะว่ามันชื่อพันธุ์อะไรเพราะมันกินอร่อยแต่ปรากฏว่าไปได้เจอเจ้าของสวนนะ เจ้าของสวนเนี่ยที่เขาก็มีกล้วยพันธุ์เดียวกับเราเขาก็เลยบอกชื่อนามมานะแล้วก็ได้ยินชื่อนามมาจากช่องของบ้าน บ้านไร่วังพยอมของพี่หน่อยเนาะพี่หน่อยก็แนะนำมาว่า ชื่อว่า กล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องนะมะลิอ่อง ก็เป็นพันธุ์มะลิอ่องที่โบราณเนาะทานแล้วก็จะอร่อย นะเป็นพันธุ์ที่อร่อยค่ะ เพื่อนมาชมเนาะกล้วยน้ำว้า อันนี้ต้นนี้หน่อลูกสวยมากนะ อันนี้หน่อนี้จะ เก็บพันธุ์เอาไว้ค่ะเพื่อนเก็บพันธุ์เอาไว้ไปขยายที่บ้านสวนค่ะไปบ้านสวน อันนี้จะเก็บพันธุ์ไว้ขยายที่บ้านสวนซึ่งเก็บต้นพันธุ์ไว้เยอะมากนะก็จะเอากลับไปขยายต่อที่บ้านสวนเพราะว่า บ้านที่กรุงเทพพื้นที่ น้อยนะน้อยก็ปลูกเยอะแยะไปหมดเลย ปลูกเยอะแยะหมดนะเพราะว่าชอบปลูกค่ะ นี่อีกมุมหนึ่ง ตอนแรกมีตรงนี้เรียง4เครือเลยนะเพื่อนๆกล้วย นี่ก็ตัดไปแล้ว2เครือนะนี่เลยอีก2เครือ บรรยากาศ ข้างบ้าน บรรยากาศข้างบ้านนะคะเพื่อน ตรงไหนว่างก็ปลูกไปนะ เราก็ได้กิน นะปลูกไปเราก็ได้กินเพื่อน แล้วก็ร่มรื่นด้วยนะคะมีต้นกล้วยเนี่ย เย็น เย็นทั้งวันเพราะว่า มันได้ร่มใบนะได้ร่มใบจากต้นกล้วยเนี่ย นะยิ่งช่วงหน้าร้อนเราไม่ร้อนเลยนะ ก็จะเย็น นี่แบบ พื้นที่ไม่มีแดดเนี่ยเพราะว่า โดนใบกล้วยเข้าไปเนี่ยนะเนี่ยเพื่อนดู แสงไม่ส่องเลยนะคะ เนี่ย ใบกล้วยนี่คลุมพื้นที่หมดเลยนะ มีแต่ร่ม ไม่มีแสงแดดเลย แป๊บเดียวเองนะเพื่อนๆถ้าพอตัดแล้วเนี่ยใบเขาแตกออกมาแป๊บเดียวเต็มหมดเลยนะ นี่กล้วย พาเพื่อนมาดูกล้วยๆนะคะวันนี้ชมกล้วยๆนะอะไรก็จะได้กล้วยแต่เช้าๆนะเพื่อนเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดู ที่พี่สิริได้ ตัดลงไปแล้วเนาะกล้วยที่ตัดลงไปแล้วแล้วก็ จะพาไปชมความงามความสวยของกล้วย ที่สุกแล้วของพันธุ์มะลิอ่อง นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น กล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องที่สุกแล้วนะคะเพื่อนสุกแล้ว หน้าตาก็ จะสละสลวยสวยแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยนะ ก็ เครือนี้ที่เอาลงมานะเพื่อนที่ตัดลงมามี10หวี 10หวีเราก็ทำการ อันนี้บ่มสุกแล้วนะคะเราก็แจกจ่ายเพื่อนๆเนาะ แจกจ่ายเพื่อนๆ เพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านกัลยาณมิตรเพื่อนๆ เราก็แจกแล้วก็เผื่อแผ่ไปเพราะมันเยอะ10หวีกินไม่ทัน แล้วก็ยังมีอีก2เครือนะ มีอีก2เครือ ได้กินเรื่อยๆนะเพื่อนได้กินเรื่อยๆเก็บกินเรื่อยๆนะกล้วยบ้านพี่ศิริ ไม่มีอดนะคะ เก็บกินอยู่เรื่อยๆนะ นี่นะคะเช้าเช้าเราก็พาเพื่อนมา ชมเรื่องกล้วยๆนะคะชมเรื่องกล้วยๆก็ทุกอย่างจะได้กล้วยนะคะเพื่อนๆนี่ กล้วย มะลิอ่องกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะคะเพื่อนสวยงาม นี่ตัดแล้วได้กินแล้วนะเพื่อนนะ ได้กินแล้วผลประโยชน์จากเกษตรอินทรีย์ นะ ที่มีเลี้ยงดู ได้เรื่อยๆนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เช้านี้ก็พามาชมธรรมชาติ จากเมืองกรุงนะธรรมชาติจากสวนเมืองกรุง นะ เราปลูกเราก็เก็บผลผลิตได้กินนะเพื่อนเนาะ เล็กๆน้อยๆนะ นี่ เพื่อนรู้ไหมว่าในกรุงเทพนะเวลานี้นะกล้วยน้ำว้านะกล้วยน้ำว้าเนี่ย หวีขนาดนี้นะโตๆแบบนี้นะคะเพื่อน50-60นะคะนี่50-60 บาทนะนี่ คุณภาพชีวิตคนไทยจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ทุกวันนี้นะคะ วิถีชีวิตคนเราก็ ไม่ได้สบายขึ้นนะคะลำบากขึ้นเรื่อยๆถ้าเรา ไม่ได้อยู่ในการครองชีวิตการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงนะคะจะเหนื่อย นะจะเหนื่อยเพราะว่าค่าครองชีพ ถือว่าต่ำนะถือว่าต่ำนะคะทุกวันนี้ถือว่าต่ำ แต่ว่า ข้าวของเครื่องใช้แพงทุกอย่างนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดำรงชีวิตดำเนินอยู่ด้วยคำว่า พอเพียงนะพอเพียง กินอยู่แบบพอเพียงนะคะ ดำเนินชีวิตแบบพอเพียง ตามพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวองค์รัชกาลที่ 9 นะคะ ให้อยู่แบบพอเพียง การใช้ชีวิตแบบพอเพียง ก็จะอยู่แบบสบายๆนะ นี่นะ ก็จะอยู่แบบกล้วยๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะ เอาละนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆนะพาเพื่อนๆมาชมเรื่องกล้วยๆนะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีกันทุกๆคนนะคะเพื่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีนะจ๊ะ